สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายอีกจักคลิปหนึ่งโอ้ยแดดแห้งพี่น้องย่างนำหาน้องชายก่อนเป็นจั่งใดบุอืออื้อกินข้าวกินน้ำแล้วไปเนาะแนวใดเนาะว่าสิได้เมื่อบ้านมื้ออื่นบวงสรวงมาทันบ่เนาะโอ้ยโอ้สวัสดีครับพ่อครับเฮ็ดหยังเนาะนี่
เฮ็ดไอ้นี่แหละเฮ็ดเป็นกล้องลิฟต์
ฮะ
เฮ็ดกล้องใส่ลิฟต์กับใส่หัวขน
โอ้ยอันรถคันนี้ใส่ลิฟต์
แม่น
ใส่ลิฟต์กับใส่อันขนชุดอิหยังนี่บ่
ขนสุดขนไปพวก หัวพวกเบาๆซุ้มทั้งๆเบาๆ
โอ้ใส่ลิฟต์ใส่ช่องใดบัดนี้ช่องนี้บ่
ตัวนี้ ช่องนี้ฝา
โอ้คือสิยกขึ้นไหว
สิบสามตัวเนี่ยฝาถ่ายมันเดี๋ยวฝาถ่ายลิฟต์ยกขึ้นเลย
โอ้ฝาท้ายเป็นลิฟต์โอ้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 
ขึ้นแล้วก็ใส่เข้ามาเลย
โอ้ยกขึ้นโอ้มันมันมันใส่มาขึ้นลิฟต์แล้วก็ฝาหลังก็สิเป็นลิฟต์ยกขึ้นอีกเทื่อหนึ่ง
แมน
แล้วก็ดันเข้าโอ้ได้สามตัวเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
สามสามเอาสามเอาสามตัวพอดี
สามตัวสามตัวพอดีเนาะอืมนะครับ นี่แหละครับ นี่คันคันใหม่บ่นี่คันมาใหม่บ่นี่
ท่านไหมอันนั้นมาเมื่อวานมาก่อนพ่อมามารุ่นพ่อมาคันหนึ่ง
โอ้อันนี้อีกคันหนึ่งอันนั้นอีกคันหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
อันนั้นอีกคันหนึ่ง
ฮ้วยผมคือบ่รู้ว่ารถเข้ามาสองคันเนาะ
นั่นแหล้ว
โอ้รถใหม่สองคันบ่ตัวนี้
ใส่ขั้นเป็นขนไอ้ล่างขนไอ้เนี่ย
อืม
สุดพวกสุดพวกนั่นละพวกกล้องนั่นน่ะ
โอ้มาสมาโอ้สรุปคือรถหกล้อเข้ามาใหม่สองคัน เพิ่มรถเข้ามาอีกสองคันครับพี่น้องนะครับ เอา
สู้ไปสู้ไป
เอาเอาคุณพ่อเลาก็เฮ็ดงานของเลาไป ตัวครับพี่น้อง ส่วนน้องชายนี่ไปจั่งใดน้อเนาะอื้อแดดแรงพี่น้อง เห็นแต่เกิบจอด เสียงผู้ใดน้อพี่น้อง น้องครับป๊าด
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไล่สด
เห็นแต่เกือบจอดขอรออยู่
เบาสู้
มาแล้วพี่น้องครับแม่
อิหยังคือได้ไลฟ์สดใส่กันอยู่จั่งซั้นเดี๋ยวนี้
ปานมาแล้วแม่
มาแล้ว
ฮะ
ปานเจ้าเห็นแล้วบ่แม่
ครับแม่ปานครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทั้งสองช่องเลยจ้าแม่แอลบองปะโอนกรุบกรุบคะเนีย
เนี่ย
ครับ
เนี่ยกะเนียเนี่ยกะเนียเนี่ยบ่เนี่ยซื่อๆ
เอามาอะไรเอามาอะไรนำเอามาอะไรนำมันนะ
ฮะ
เอาคือไปไว้มาไว้แต่คือว่าเมื่อบ้านแล้วกับกลับล่ะ
บ่ทันได้ไปอยู่นอนเฮาแต่ตื่น
ในในเมื่อบ่เอา เข้าเจ้าถามว่าพอไปใส่มุกก็เลยบอกว่าเห็นเพิ่นบอกว่าสิเมื่อบ้านเจ้าบ่ฮู้
ผมก็บอกว่าเมื่อบ้านกับตัวเจ้าเว้า
กำลังสิกลับนี่ล่ะ
ว่าแม่นบ่ เอา
ไป
นั่นไง
ไปใส่
เมื่อบ้านตั่ว
แน่
เมื่อบ้านจั่งใดเพิ่นสินัดซ้อมอยู่นี่แหม
ซ้อมไหม
มื้ออื่นก็สิบวงสรวงพิธีบวงสรวงเด้อบาดนี้มาทันบ่น้อเนาะ
บ่ต้องเมื่อดอกลูกพี่คันว่างซั่น
อีหลีที่แรกว่าสิมามื้อวานก็ติดถ่ายทำ
การเล่นเป็นเป็นเป็นครับเป็นครับเป็นครับเล่นเป็นครับ
อืม
คันซั่นคันสิเมื่อก็เมื่อเมื่อวานซะไปอะ
เมื่อมื้อวานเนาะ
แม่น
มื้อนี้มื้อนี้
มือยังบ่ต้องเมื่อ
คันมื้อนี้มันบ่ทันล่ะ
บ่ต้องเมือ
แม่น
เมื่อมื้อวานเอา
เอามือวาน
เออแม่นก็ฟ้าวฟ้าวก่อนซั้น
มันบ่ทันเดะ
มันสิบ่ทันเดะ
แม่นคันเมื่อเมื่อมื้อวานเอา
เออมื้อนี้บ่ทันเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิบวงสรวง
แม่นมื้อมันสิบวงสรวงมันก็ต้องเป็นจั่งซั้นอยู่แล้วพี่น้อง
แม่นครับ
มันสิเมือจั่งใดวะเมือมื้อวานนี่อื้อนอนบ่หลับอีกแล้วน้อ
คิดอีก
เออย่างเนาะไปนอนคิดอยู่หั้นล่ะ
มาแม่ขึ้นมาเทิงพี่แหม
มาเพาะขึ้นมาจะได้ปิดประตูมันฮ้อนอีหลี
แอร์ออกพี่น้อง
ฮ้อนแฮงครับพี่น้องมื้อนี้โอ้
เอาเอา อันอัน
โอ้ย
พิษเข้ามาแล้วลูกพี่ เออนั่งรถลูกพี่นั่งรถนั่งรถ
บ่นั่งเดะสิไปแล้วจักหน่อยนี่สิเมือบ้านอยู่
จะไปไหน เอา
คิดฮอดแม่เมือเอากำลังใจจากเสด็จแม่จักหน่อย
ครับ
เบ้อ
ก่อน
บ่สิตนคนบ่ได้มือมันเว้าไปเลย
คนที่ คนที่มีพระคุณก็คือคุณแม่นะครับเป็น
แม่น
ดูบ่
อื้อ
กำลังใจที่ดีต่อลูกต่อเต้าก็คือคุณแม่นะครับ
ได้ถามหาพ่อเข็มนะครับ
สิเปิดวงเดะต้องเมือกราบแม่กราบพ่อตั่ว
นี่ ไว้
แม่นตั่ว
แม่น
ผมโทรหาเอาแหล้วผมบ่ได้เมือมื้อมื้อคืนก็โทรหาอยู่
เออจ้ะ
ครับพี่น้องครับ
มัน
มาแล้วเด
จักหน่อย้ก็สิได้เดินสายครับ
อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีหลายๆช่อง
เดินสายไฟบ่ลูกพี่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเป็นเฮ็ดงาน
ก็บ่แหล้วท่อน้ำประปาหมู่นั่นแหละเออเฮ็ดบ่เป็นเด้อไฟน่ะเฮ็ดเป็นแต่ประปา
แสดงว่าเดินสายซั้นดอก
ก็เดินท่อเดินสาย
สายท่อ
แม่สายท่อท่อแป๊บเข้าบ้านมันไปจั่งซี้ล่ะ
ดีดีขนาดลูกพี่
เออคันบ้านใดมีแต่ผู้เฒ่ามีแต่ผู้ชายก็ต่อให้มิเตอร์อยู่หน้าบ้าน
โอ้
คันบ้านใดมีผู้สาวก็ต่อเข้าไปฮอดห้องน้ำพู้นแหล้ว
พู้นน่ะ
อื้อตั่ว
บ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้องครับ
เฮ้ย ตั่วเฮ็ดสายฉีดดากฉีดก้นให้เขาแล้วก็บอกเขาอย่างดีตั่วใช้จั่งใด
ปานนั้นน่ะ
อื้อ
โอ๊ย
ตั่ว เปิดน้ำแค่นี้นะพอดีนะ เวลาเยี่ยวตั่ว
ฉีดฉีดยังไงติ
เออฉีดยังไง
ฉีด ตำแหน่งนั่นบ่
อื้อซั้นตั่ว
เฮ้
ตรงไหนพอดี
ย เออ
พอดีเฉยๆพอดีคาง
พอดีเฉยๆอยู่เนี่ย
บ่
อื้อก็สิว่าไปนั่นตั่ว
พอดี
ฉีดใส่ฮอดคางพู้นติลูกพี่
อื้อแต่ตัวฉีดบ่ถูกตำแหน่งมันก็สิเสยขึ้นมาคางพู้นเดะอ้าเฮ้อปะสิว่าหั้นดอก
โอ้
อื้อ
เอาพี่น้องครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลงไลฟ์ไปเพียงเท่านี้
เป็นตั่ว ว่าสิลงหยังไว้ที
เอาโอ้
ถ่ายคลิปตัวเนาะ
สิไปถ่ายหยังเขาได้ผู้ละห้าหกคลิปแล้วแหม
ก็เตือนแหม
โอ้ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยมื้อนี้บ่มีแรงจูงใจเลยพี่น้อง
โอ้
ลุกขึ้นมาเปิดคลิปฮอดดี้บ่มีบ่ลุกไปหัวมันดอกซั้นดอก
บ่มีหยังใดผมว่าก็เตือน
เออ ธรรมดาตื่นขึ้นมานี่ฮอดดี้สี่คลิปห้าคลิปเลยเป็นแรงจูงใจเดะ
นี่ นี่พ่อเข็มมาถาม
ไปแข่งกันนะซั้นดอก
โอ้ย
เออแม่นหยังอะลูก
พระเอกเข็มคือว่าสิกลับบ้าน
ก็นี่ล่ะกำลังสิกลับนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิกลับมื้อวานดอก
เพื่อสิกลับหมู่บ้านครับ
น้องๆเขาบอกให้กลับมื้อวานกลับมื้อนี้บ่ทันแล้วมื้ออื่นมีงาน
ครับ
ครับผม
บวงสรวงซั้นเด้มื้ออื่นยี่สิบเอ็ด
แม่นครับ
เอามื้ออื่น21นี่บ่
แม่น
แม่นมื้อนี้ยี่สิบแสดงว่าพ่อต้องกลับสิบเก้า
แม่นต้องกลับสิบเก้า
มันจั่งสิทัน
บ่ทันอีกเดะสิบเก้ามันต้องกลับแต่มื้อก่อนพู้นเดะ
มันจั่งสิมีเวลา ก็18
แม่นเพราะว่าสิบเก้า
สิบแปดแล้วกลับมาสิบเก้า
สิบเก้าเพิ่นก็สิถ่าย MV
ฮ้วย
โอ้ยเมื่อยเดะวะ งานแฮ่งหนาเข้าหนาเข้าบาดนี้
แม่น
เปิดวงแล้วก็สิว่างมื้อเดียวได้24ให้ได้ซักผ้าซักผ่อนเก็บข้าวเก็บของ25นี่ก็เดินสายยาวลงฮอดกรุงเทพเลย
ลูกพี่ก็ไปนำมันบ่วงไงนี่
บ่นะเว้าซื่อๆบอกน้องบอกนุ่งซั้นเดะ
เนี่ย
ครับ
อื้อสิไปเฮ็ดหยังอ้ายอยู่รถแห่อืม
เพิ่นว่ารถแห่ก็ไปก่อนเด้ซ้ำซ่างานรถแห่มี
บ่มันมีศิลปินอยู่
ไปหาเงินหาคำเพิ่นว่า
เออก็นี่ล่ะก็สิถ่ายคลิปหาคำอยู่นี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งอั่นโดมเบิ่งหยังถ่ายอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ครับ
เออ
แต่บ่ายสามแล้วบ่ต้องกลับเลย ไอ้เข็มเขาเจ้าว่า
ไผอีกล่ะ
เพิ่นว่าแล้ว
ฮ้าย
สิบ่ายสามเลยเนาะ
คันข้อยบ่เมือมื้อนี้ก็พู้นแหล้วจักยามใดอีกแล้วบ่ได้เมือง่ายแล้ว
วันพุ่นแหล้ว
อื้อเอาซั้นตั่ว
ครับ
เท่านั้นตัว
อือ
ท้ายแตะโดนไปโดนในคลิป
ถ่ายย่างมาบั่งหั้นนี่ล่ะ
บ่ก็สิเร็วแท้
บ่เร็วจั่งใดหั้นก็ได้สี่ห้านาทีนี่ล่ะ
แม่นบ่
อื้อ
เอาพี่น้องสำหรับทางไล่เด้อผมก็
ซั้นตั่ว
ครับ
สิลงไล่ก่อนละล่ะสิเตรียมตัว
แม่นครับก็จะได้ลงกันแล้วครับ พี่น้อง
สิเตรียมตัวเข้าสู่การซ้อม
ไปซ้อมแล้ว
เออ
ครับเพราะว่าครูเพิ่นนัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยครับ
เพิ่นนัดไว้หกโมงเดะล่ะ
บ่แม่นเด้บ่ายสาม
โอ้ มื้อคืนนี่บ่ได้รำนำเขา แต่ว่านั่งเฝ้าเขาจนแจ้ง
ตั้งเขา
อื้อสมน้ำหน้าเพิ่นแหน่ซั้นตั่ว นอนอยู่ดีดีบ่ว่าดีลุกขึ้นไปอั่นสับประงกปกเปกอยู่ก็ดีแล้วล่ะน้องเอ้ยลุกขึ้นไปให้อ้ายได้ถ่ายคลิปอันน่ะ
โอ้
อื้อซั้นตั่ว
ก็ไปค่อยช่วยกันทำมาหากิน
เออลงสาพี่น้องสิรู้ว่าอ้ายถ่ายคลิป
เอา พี่น้องครับผม
ครับครับ
อื้อ
พอกันคลิปคลิปอันไล่ต่อไปเด้อขอบคุณหลาย
ขออนุญาตครับพอกัน
ๆ ที่รับชมครับอยู่ดีมีแห้งลำเรื่อยๆสุขุสุข
เออซั้นตั่ว น้อยก็สิได้คอนเทนต์โอ๊ยไอ้เข็มถ่ายไปเบิดแล้วคอนเทนต์นี่บัดสิว่าอีกล่ะอื้อซั้นตั่ว
ลงเลยเด้ลูกพี่บัน
เออซั้นตั่วเอาคลิปตั่วบาดนี้
ก็ถือว่า
อื้อ
เป็นการซ่อมในจอมอจันทร์เข้ามาแล้ว
โล
แม่นเออ
คันสิเว้าก็ถือว่าโค้งสุดท้าย
เออ
เลี้ยวสุดท้ายแล้วนี่เขาเส้นไส้แล้วเด้
ซั้นล่ะ อื้อซั้นตั่ว พี่น้อง
บาดนี้เฮาก็พร้อมที่จะออกสู่สายหูสายตาแฟนคลับ FC
แม่น
แมนครับ
อื้อ
นะแม่นบ่ล่ะ
แมนแมนแมน
แม่นตั่ว
บาดนี้เขาเจ้าก็สิได้เห็นผลงานของเฮาเด้
เออ
มักบ่มักก็แล้วแต่เพิ่นดอกบาดนี้
เออ แต่ว่าก็ต้องมักล่ะ อื้อ
แมน
เออ
มันเป็นไฟบังคับ
มันเป็นไฟบังคับเดะ
เพราะว่าเฮาทำเต็มที่
ซั้นตั่ว
ทุกๆชีวิตทุกๆ
แมวสวัสดีครับ
อื้อ
คนหึ
นั่น
โทรหาแม่แล้วมัน
เมียทางไหนอีกบาดนี้
สวัสดีครับ
มือ
อื้อ
ทำอะไรอยู่
ซั้นตั่ว เอาก็สิลงคลิปเด้บาดนี้
ลงเหรอคลิปบอก
ครับ
ลงตั่วมันสิได้ลงจากรถแหม
โอ้
มันร้อนแหมแอร์ทางไปทางพู้นแหมอยู่นี่บ่มีแอร์แหม
เป็นแต่ที่ตุด
เอา
เฮ้ย <laughs> โอ๊ย เบิ่งพู้นน่ะ ที่นอนใหม่แหมเพิ่นบ่เอาผ้าปูเลยแหม
บ่แล้ว
มาได้เนาะ
มีแหม
ตรวจได้แล้ว
จ้า
แต่การอยู่
สุดยอดสุดยอดซั้นตั่วพี่น้องเอ้า
เดี๋ยวถ่ายคลิปกันครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้ตั่วพี่น้อง
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวลงไปส่องเบิ่งหน้าเวทีกับพี่น้องคราวหนึ่ง
ครับครับ
มี
ครับผมสวัสดีครับ
เอ้า
ขอบขอบคุณหลายๆเดี๋ยวก็ลงไปด้วยกันครับ
เออซั้นตั่วซั้นตั่วนำมาเด้อนำมาเด้อ
เดี๋ยวลงไปด้วยกัน
ครับครับตามไปตามไป
ครับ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 
ทางนี้ก็สิหนีดอกสิเมือบ้าน
เนี่ย
เอา
เมื่ออีหลีเด้อนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้
ครับ
เอาเอา
มื้ออื่นจั่งสิมาแต่เช้า
เดินทางปลอดภัยครับ
เออ
พอมาจากโมงวะ
บ่ทันรู้คือกันบ่แน่ก็มื้ออื่นพู้นล่ะแล้วบวงสรวงพู้นล่ะ
ครับ
เบิ่งก่อนที่
ซั้น เบิ่งก่อนซั้นตั่ว <laughs> โอ๊ยเออ เอา
สวัสดีครับ
เอาด้านเวทีเฮาก็ซ้อมกันนะครับ วันนี้รู้สึกว่าสิเป็นบ้านฮักน้องมานะครับแจกก๋วยเตี๋ยวอ่าโอ้บ่แม่นอันเลี้ยงก๋วยอันเลี้ยงลูกชิ้นโอ้บ่แม่นเลี้ยงขนมจีน โอ้ยเว้าผิดซั่นตัว โอ้พากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เก็บขยะทำความสะอาดเออนะ เก็บขยะกันครับพี่น้องนะครับ ไปใช้ร่วงขยะเอาคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่สันตัวพี่น้องนะครับ หนังวิธีบ่ทันไปดอกแดงควรคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ให้กันให้ความฮักความแพงติดตามนะครับเบิ่งแย่งฮักแพงแบ่งปันกันมาตลอดนะครับพอกันคลิปต่อไปครับ 21 ปล่อยเพลงบอดโจเดอร์นะครับ22ลำเพลินไอดอลโชว์แล้วก็23 เปิดวงเฮารางวัลหางบันมากมายครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอ่างัวแล้วก็รถไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้านะครับแล้วก็สร้อยคอทองคำเอ้าพอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ซ้ำนี่ครับ สวัสดีครับ เอ้ยแดดแดดแดดพี่น้อง